มาเนี่ยพี่น้อง
สวัสดีครับ
อีสานพาแซ่บครับวันนี้ครับวันนี้ <coughs> จานแม็ก
ผู้ชายเชฟครับ
ผู้ช่วยเคฟอันนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้ผู้ช่วย
มึงอย่าหันมากูทุบทิ้งจับมึง
อันนี้จะผู้ช่วยดอนเนี่ยวันนี้ผู้ช่วยดอน
อัน
คลิปดอนคลิปดอน
เชฟดอนครับ
คลิปดอนโอ้ยกันว่าเป็นผู้ช่วยท่านว่าเพราะเราสิลงผู้ช่วยเนี่ย
ตากล้องครับบน เป็นอาชีพเป็นอาชีพเป็นตากล้องนะครับ วันนี้ไป ตีเขามาเน้นมือ แก้ปวดหลังกันว่ะ แบกเขา
ไปซื้อเนี่ยได้ป่ะเนี่ย
เป็นเนี่ยอย่างครับบนเนี่ย
โอ้ยเนี่ยเด็กเนี่ยเนี่ยเด็กแซ่บๆเลย
เป็นเนี่ยอะไรครับเป็นเนี่ยงัวหรืออะไร
เนี่ยหัว เห็นไหมเด็กเลยเนี่ยเห็นหัวของแท้ได้ป่ะเนี่ย
ไปก็หัวที่ขาไปสั่นว่ะ ไป
ขาไม่ไม่แต่มัน
ไม่ได้ทำไม
วันนี้มาแล้ววันนี้ขอมาเฮ็ดกินอะไรว่าโอ้ยพี่น้องเบิ่งแล้ว
สดๆเลยดิ
วันนี้มันเต้นอยู่ป่ะเนี่ย
สด
แต่ว่าพอซอยป่ะเนี่ยทายบ่ทันพี่น้องป่ะเนี่ย
สดที่นี่บ่มีแล้วดิ
เอออันนั้นเชฟบูด เชฟบูดแล้วกันแล้วนี่
โอ้อันนี้ก็เจ้าเฮ็ดกินกันเล่นๆซื่อๆกันกินนี่หลายกว่านี้
อัน
ตอนนี้ตอนหน่อยบ่ครับนี่
ไม่
ใหญ่กว่านี้อีก กินได้เดียว
โอ้ยกินอันนี้ตับมันบ่หลายพี่น้องมันนี่ตับบ่หลายเด้มันมันกินตับมันหลาย
คลิปเก่านี่ใหญ่กว่านี้
อ๋อกินพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่กินให้เพิ่น
ตับมันบ่หลายนี่
อืม เลยเสียใส่ยัง
โอ้ยเอาละก็จะกินกินเบิ่งตัวเว้ย
เพราะว่า
กินพี่น้องให้เพิ่นแหน่
เขาว่าตับมันบ่หลายท่านว่านว่านโอ้ยบ่ได้เด้อท่านว่าน ตับบ้านเฮาก็แพงนะพี่น้องเนาะ
อืมเดี๋ยว
วันนี้ก็เลยว่าโอ้ยมาว่าซั่นน่ะสองร้อยซ้ำ
ซิมไปเดี๋ยววันนี้
ปวดเจ้าพวกกู
นี่แม่พี่น้องเออเนาะ เฮ็ดให้เฮาสิกินอิ่มบ่เนี่ยอันนี้ก็เลยว่า
อ๋อ ซิมแล้วครับครับ
แก้มเบิ่งซื่ออันนี้นะ ก็เลยว่าเอ้าซิมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอันนี้
โอ้เสียงยำ ของมักเลยครับเนี่ยของมักได้ครับตับเรา
ซิมเบิ่งพี่น้องเบิ่งให้
เดี๋ยวว่าตอนใหม่ได้เนี่ย
ตับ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 เด้อ
อยากมีตอนเดือดนี่ดิสดแซ่บเลยครับตอนเดือดมีตอนมีตอนผมด้วย
เพี้ยจวด เพี้ยแท้
โอ้
แล้วโอ้ยตัวนี้บ่ได้ พี่น้องเบิ่งเนาะ
ตอนตีปากนะ
นี่จ้ะ
ตัวนี้ยังครับเนี่ย
ของเทียนนะ
หูกันเถอะนะ
มันจะนะ ยังไม่เลย
หูกันเถอะนะน้อยไอ้พี่น้อง ขันคูกันเถอะนะใหญ่มันสิใหญ่กว่านี้
เอาละเอาแต่เนื้อมันน้ำบ่เอา
<laughs> คูกันเถอะนะน้อยอันนั้น
พอ
ยำเลยครับ
ผักซะ
ทำได้เรียบ
เอาเอา
นี่
กินเพิ่นจะ คำนะ
โอ้
ร้อน
ปาดคุณให้นะให้นั่น
มันจะนะดิไอตอนมามันจะนะ
อ้าวหูเถอะนะเนี่ย
ไอตอนบ่
ยำได้เยอะยำได้
อ๋อเชฟเชฟตอนไหนนะ
หูเถอะนะเลย
ผู้มีแก้วผู้ปวดแก้วนี่นั่งเบิ่งอยู่
เจ้าดีเออเนี่ย เราจะเรื่องยำอะไรเดียว
จะแขวดีมึงเด้อวะ
โดดๆนะครับ ขาด
โอ้ย โทษพี่ต้องหลายๆเด้อ มาถือว่า
นี่ครับ
จามเทวดา
อืม
ว่าน่ะ
เที่ยนะ
เฮ้ยเจ็บหลุดแล้วพุ่น พี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคำนี้
อีสานบ้านเฮาโอ้ย อันนี้ข่อยก็ห้าสิบกว่าปีนะ
ไลค์กดแชร์
คันข่อยนุ่มกว่านี่นะ
อ๋อ
พวกเจ้าสิเบิ่งได้บ่ป่านนี้มันคือจัง
อ๋อ กบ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 
โอ้ยเดี๋ยวคำเมียนำแล้วโว้แล้วกันว่า
เป็นยังไงเสียยังนั่น
อืมพอแล้วไปตาม
ของมักแล้วครับของมักแล้วเด้อเนี่ย
ไปคลิปไปคลิป
เอา
คอมเมนต์มาเลยนะครับอยากให้ เมนูอหย่าง
อยากเมนูใหม่บ่สิ
อยากรู้ กินตับกินม้ามกินหยังใส่หมูต่างๆ
ใส่ตอกใส่ตันนี่หมดเนาะ หลายอย่าง อีสานบ้านเฮา แล้วก็อีสานพาแซ่บ
ไปทำให้คลิปหน้านี่นี่คลิป
คอมเมนต์มานะครับ
เชฟบ้างไหมเชฟเชฟบุตรนี่
หลายอย่าง
เชฟต่อไปคลิปต่อไปมีเชฟบุตรได้ป่ะเนี่ย
ของเก็บพูดกับหลายอย่างคือกัน
กดไลค์กดติดตาม
เพิ่งมาโอ้เพิ่งมาเลิกงาน
ซอยกันเฮ็ดให้พี่น้องพาแซ่บ
แซ่บอย่างเดียว
หากิน
แซ่บไปก่อน เอ้า สุดท้ายนี่ก็
เอา
เอ้าส่งท้ายครับ
พี่น้องเบิ้ง
ไลค์กดแชร์
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เอา
เอา
น้ำลายไหลเลย
เอาปิดคลิปเอาฝาก
ครับกดไลค์กดแชร์
ฝากติดตาม
กระดิ่งนะครับแซ่บแซ่บ
ไป กดแชร์